สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ
อันนี้อันนี้มึงเอาอีกแล้วนะ
ใช
เอ่ อ นั่นแหละ อ่ะ ก็
อยู่กับเส้นทางแม่มด
เป็น เส้นทางแม่มดควันหลงฮาโลวีน
เนาะ
อากาธาเพิ่งจบเมื่อกี้เลย โอ้โห แบบ
<laughs>
แม่งมันเกิน ใครไปดู
เออ
ใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูนะ อากาธา
นี่
All Along
นี่ไง พอโดนสูบปุ๊บ
ไม่
มาเลย
มันก็ต้องมันต่อเนื่องกันเลยพอมันเป็นแบบ
ใช่
เฮ้ย มัน มันเกี่ยวกับแบบฮาโลวีนแม่มด
<laughs> ซีรีส์อะไร เออ
ผี อ่ะ ซีรีส์นี้มีชื่อว่า Vampire Candy Shop
อือหือ
ซึ่ง อ่า แวมไพร์มันก็เป็นแบบเป็น character ฮาโลวงฮาโลวีน
ใช่
แล้วแล้วภาพตัดกลับมาคือฮาโลวีนจบไปแล้ว ของเพิ่งมากูงงเกิน
<laughs> ไม่ก็นะ
อ่ะไม่เป็นไรเพราะว่า
วันเดียวเอง
ไม่ไม่ไม่ Shinwoo เขาอยู่ทุกที่เขาเป็นผีตลอดเวลา
ถูกต้อง
อ่าก็อันนี้เป็นซีรีส์ Push Door ของชินวูอันที่สาม
อย่า ใช่
อ่าก็คือถ้าถ้าใครดูใน short ก็คือพี่แชมป์ก็เปิดฉ่ำเลย ครั้งละสองกล่อง เปิดเปิดฉ่ำนะแต่ใช้คำว่า
<laughs> เออ
เปิดใช้เปิดครั้งละสองกล่องจะใช้คำว่าเปิดฉ่ำอ่ะมันอ่ามันก็จะเป็นพวงกุญแจเอาง่ายๆเออน่ารักน่ารักคอน
น่ารักนะ คอนหนึ่งคอนสองน่ารักมาก
ใช่คอนหนึ่งจะเป็นอ่า Baddie Bear Town
ใช่
ที่ที่พี่หนึ่งเปิดได้ตัวสีม่วง แล้วก็พี่แชมป์เปิดได้ตัวสีชมพู แล้วก็ซีรีส์ที่สองที่เป็นพวงกุญแจอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น
ฟู้ด
food ก็คือพี่หนึ่งได้เบอร์เกอร์
อืม
พี่แชมป์ได้ตัวอะไรกำกำที่เป็นสีชมพูอีกแล้วอ่ะทีนี้ด้วยความที่ว่าเฮ้ยเราคล้ายๆเหมือนเราจะเป็นติ่ง Shinwoo แต่ก็ไม่ใช่สักที
ใช่ คือ
ใช่ไหมเกือบเกือบแล้ว
ไม่รู้แหละ
แต่แต่คือแต่คือไอตัว figure อ่ะไม่ค่อยอิน แต่พอพออีนี่พอแบบ
พอเป็นพุชจอปุ๊บ
Push Door เป็นพวงกุญแจปุ๊บ กูต้องละอ่ะ
เอาจริงๆเออคือเราเราเรา
ชอบอย่างนี้อ่ะ
Shinwoo อ่ะต้องเป็นนี้เนาะ
เออสำหรับพี่ชอบอันนี้เราไม่เปิด
เราไม่เปิด figure
figure เลยเพราะ figure แม่งสับสนเกินอ่ะเริ่มเลย completely sale เลย
เออ อ่ะ อินซี ล อ่าไปเลย
ปาม
นี่
อือหือ
แต่ทำไมมัน
ทำไมมันตัวเล็กอ่ะ
ไม่
ทำไม
ทำไมมันถูกแกะออกมาแล้วล่ะ
ไม่ มันเป็นนี่ไง เป็นเป็น
นี่ซีลปลอมปะเนี่ย
pop เป็น pop-up เป็น pop-up
<laughs> ซีลปลอมปะเนี่ย
เป็น pop-up มา อ่ะ ไหนไหนนะเดี๋ยวให้พี่หนึ่งดูว่า
เฮ้ ยห
น้องมันเป็น oh my god เลย
ู กล่องฮาโลวีนมาก
ทำไมมันขนาดนี้ อ่า เพราะว่าแคนอ่าถามว่ามันเออมันเป็น
candy ไง
candy แล้วแล้วมันก็เออมันก็เลยเป็นแบบธีมแวมพงแวมไพร์ด้วย
มันก็เลยต้องสีสันหรือเปล่า
ก็เป็นแบบไอ้นี่ด้วยนิดหนึ่งเกี่ยวกับฮาโลวีนแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ย จริงๆมันต้องฉีกตรงนี้ด้วยแหละแต่ว่าไม่ต้องนี่ไง
ต้องฉีกด้วยเหรอ ไม่เอา เดี๋ยวไม่สวยอ่ะอีกแล้ว เนี่ยมันชอบอ่ายัดไม่ลงร่อง
ไม่เป็นไรหรอก มา
อ่ะประมาณนี้
เออเนี่ยได้แหละ ได้ละ ตึงๆ
อ่ะตึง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 ขาดขาด อ่ะโอเค
แต่ปะปะอุ๊ย
ทำไมมันผิดอะไรอีกแล้วไม่ไม่ก็
มันจะมีอยู่หนึ่งกล่อง
จริงเหรอเธอ เติร์ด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 
เธอดูไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่มันมีสอง มีสองนี่อันนี้เรียก เออว่ะมีหนึ่งกล่องถ้าเทียบอ่ะ
เห็นนะเธอตาไม่ไหวเลย
อ่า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 โอ้ เสียงเสียงกรีดร้องมาก
เสียงเสียงกรีดร้องแบบ
เสียงกรีดร้องครับแบบฮาโลวีนเกิน feel ควันหลงควันไหล
โอ้ย
อ่านี่ เห็นไหมแป๊บนึงนะโทษนะ
อ๋อ secret เป็นถุงเลือดเหรอ
ใช่ไหม
นั่นนะเป็นถุงใช่ เพิ่งเห็นอันเนี้ย
เออ
first first เลย
first im เลยใช่ไหม
ใช่ first im ยังไม่เห็นแม้กระทั่งตัวจริง
เออจริง
อันเนี้ย
อ่ะพี่หนึ่งเอาเอาเอากล่องที่พลิกกลับด้านใช่ไหมอ่ะ
ฉันสังเกตละ
ก็ มีอันนี้ก็คือแวม Vampire Candy Shop นะครับก็จะเป็นธีมแบบว่า อ่าแวมไพร์
เป็นแวมไพร์
แล้วก็ขายหนมปะแวมไพร์ขายหนมปะ
mix กับขนมเหรอ
แคนเออไม่มันเป็น candy shop ไงก็คือมันมีขนมเป็นแวมไพร์ด้วยแล้วก็เป็น shop ด้วย
ไม่เธออย่าลืมนี่ มันเขียนว่า trick or treat
อ่าก็นั่นแหละฮาโลวีนจริง
ก็คือฮาโลวีนไง ก็คือเอาขนมไปแลกไง
เออ ใช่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 น่าจะแนวนั้นอ่ะก็มีทั้งหมด
เอ อ หกตัว
หกตัว
ธรรมดา
แล้วก็หนึ่ง secret
หนึ่ง secret
อ่ะ ก็ประมาณนี้อ่ะพี่หนึ่งอยากได้ตัวไหนครับ
อยากได้ตัวนี้ นี่
ตัวไหน
ตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ
ตัว ตัวไหนอะ
สีดำอ่ะก็อยากได้แวมไพร์เนี่ย นี่ไงตัวหน้ากองเนี่ย
ไม่ชื่อมีชื่อมีชื่อมีชื่ออยู่ชื่อว่าหลอดหลอดเมียวหลอดเมียว
หลอดเนี่ย <laughs> ไม่แต่จริงๆอ่ะ baby แวมไพร์มากกว่าใช่ไหมที่ฉันบอกว่าฉันอยากได้อะ
หรอ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันคล้ายๆกันเออส่วนพี่แชมป์ก็ชอบเอา
สีม่วงม่วง
Love Choc แล้วกัน
เอาไปเลย แซทูช
<laughs> feel ปวดฟันอย่างเงี้ยหรอ
ปวดฟัน
เออแซะอ่ะพี่พี่แชมป์เอา Love เอา Love Choc แล้วกัน
อ่า
Love Choc ตัวที่เป็นหมีหมีอกหักเออ
อกหัก โอ้ยไม่ช็อกปุ๊บอกหักเลย
อ่ะ ช็อกกะลีค่ะ
ไม่มีอยากได้ secret เหรอ
ก็มาเลยละกันเนาะ
เออ
โอ้ยเธอเวลากล่องมันขึ้นกล้องนี่แม่งสุดเกิน
มันสีสีสวยเนาะดูดิ
อ่าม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 าเปิดเปิดเปิด
สีสวยชิบหายเลย อันนี้แกะง่ายแน่ๆ พอเป็นพุทธ
ง่ายเหรอวะ
ก็ไม่ง่าย
ก็ไม่ง่าย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อนนะ กัดกัด โอเคโอ้เธอ
เปิดทีละคนดีกว่า
เอาทีละคนเหรอก็เลย
ผลิตภัณฑ์มันน้อย
แต่พร้อมกันก็ได้แหละ มันไม่ต้องมันพี่ไม่รู้มันจะแบบมันมันแค่ push ดอมไม่ได้แบบไอ้นี่มากมายเท่าไหร่ อ่า
อุ้ยน่ารัก
เป็น Shinwoo นี่ก็คือเป็นซีรีส์ของ FindingUnicorn นะครับนี่แล้วดูโอ้โหซองซองอันเนี้ยเรียกคำว่าซองขนมเลยนะ เพราะว่านี่ข้างหน้าเขียนว่า Vampire Candy Shop
เอ้ยน่ารักชิบหายเลย
Plush Keychain แล้วก็ข้างหลัง
ทรงขนมเลย
ใช่แล้วข้างหลังเห็นว่ามี Nutrition Fact ด้วย เธอมองดู เห็นไหม
เออว่ะแคลอรี่หกหกหก
มีเขียนแบบ Nutrition Fact Calorie หกหกหก น่ารัก หก เปอร์ ฝันร้าย สิบสอง น่ากลัว Cutie Sweetness Ghost Toxic Candy มีคำบรรยงบรรยายมากหลายเกิน
น่ากลัวแปด อี เออเออเออ
อ่า มา
Vampire Candy Shop The Candy Are you descrip อะไรอะ Description อ่ะ Master Plan Root People to Teach
อ่าแป๊บหนึ่งจัด
Wish แปลเลย
อ่าแป๊บนึงนะ Vampire Candy Shop The Candy are อ่ะ Des อะไรวะ Deception
Description ไง
ไม่ใช่ Deception ไม่ใช่
De Deception โอ้เออว่ะ
Des ไม่ได้ Description The Master Plan all อ่ะช่างมันขี้เกียจแปล เยอะเกิน
<laughs>
ยาวมาก
อ่ะ เอาเอาอ่ะ
เดี๋ยวเสียเวลาสรุปไม่งั้นคลิปเนี้ยไม่จบ
เออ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 อ่ะ อุ้ยฉีกขนมน่ากินจังเลยอุ้ยไม่ฉีกขนมจริงๆเออเออเออ
เออ แม่งฉีกขนมจริง
ฉีกขนมนี่ก่ะเฮ้ยฉีกได้จริงว่ะเออ
หรอ อ่าอ่าอ่าเอาฉีกขนมก็ได้มา
เนี่ยฉีกขนมจริง
อ่ามา
ๆอ่ะ
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม อี <laughs> แล้วดูสองตัว
เออ
เป็นสอง
เป็นสองตัวที่ไม่ชอบนะคะ คือของพี่แชมได้แคน Candy Bunny
อุ้ยแต่โค
โอ้แต่ขนเป็นไง
ขน
โอ้ โอ้ my god
คนละโลกกับอีอีชินจังเลยอ่ะ
มึงจะมาว่าชินจัง หยุด อ่าอันนี้ของพี่แชมนะครับได้
อุ้ยเธออันนี้ดี
Candy Bunny นะอันนี้การ์ด
อูเอาตรงๆนะขนเหมือนแมวฉันเลยอ่ะ
จริงเหรอเขาฆ่าเขาต้องการที่จะทำ
ขนเหมือน
plush doll นี่คือเขาต้อง
ฆ่าแมว
เลี่ยม ฆ่าแมวหรือเลี่ยมขนแมวป่ะ แน่บัตร
เอ้ย
Candy Bunny ก็คือเป็นกระต่ายน้องกระตุยแบบ เป็นกระตุยขนม
ทุกคนฉีกอย่างนี้นะ ฉีกอย่างนี้นะ
เออ เออเออเออ
เนี่ยเหมือนขนมเลยจะได้เก็บถุง่ไว้
แน อ่ะน้องก็ เอาจริงๆไอ้ตัวนี้มันเป็นมันเป็น
อ๋อถอดนี้ได้ถอดดิ
มันเป็นหมีมันเป็นหมีมาก่อนเหรอถอดได้เหรอ
หมีตุย ถอดได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยถอดได้จริงด้วย
นี่ไงฉันดูมาแล้ว ฉันดูมาแล้ว ถอดเลย
ปึ้ง
หัวล้าน
อ่ะแป๊บนึงมันติดโซ่นะ
มันติดโซ่แต่จริงๆอ่ะคือมันถอดได้ใช่
มันถอดได้มันถอดได้ นะแป๊บนึงเดี๋ยวถอดให้ดู
อ่ะ
เฮ้ยโซ่ Shinwoo รอบนี้มันแก้ใหม่ว่ะเธอ
เหรอ
ดูแข็งแรงกว่าเดิม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่ะพี่หนึ่ง
อ่ะ
present ของพี่หนึ่งก่อน ของกูแม่งยาวเกิน
เธอเลื่อนมาหน่อย
ไม่เอาวางได้หรอของพี่วางไม่ได้
วางได้สิ แพง แซทูช
ทำไมฟัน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 เศร้าเหรอแฟแซทูธ
ฟันเลวอะ แต่มียาสีฟันอยู่ข้างบนนะ น่าน้องน้องไม่แปรงฟังแล้วฟังมันหักเหรอ
อ่ะเอาการ์ดให้เขาดูสิคะเออนั่นน่ะชื่ออะไรนะแซดทูธ
นี่ไง โอ้ย ใช่แซทูช
เออเป็นฟันเศร้า ฟันงองแง
ปวดฟันหรือเปล่า
เออน่าจะเป็นเป็นแบบมันดูปวดฟันแล้วข้างบนเป็นอะไรยาสีฟันเหรอ
เออข้างบนเป็นยาสีฟันนี่ไงเป็นผียาสีฟัน
เป็นผียาสีฟันอย่างเงี้ยเหรอเออ
บอกว่าถ้าไม่แปรงฟันฟันจะหักแล้วฟันตายไงฟันตุยไง
เออฟันหลุดถ้าถ้าไม่แปรงฟัน
ใช่ไหม หลอกเด็ก
ผุแน่
ใช่
feel นี้เออที่แม่งสวยดีว่ะไม่ตอนแรกไม่ชอบนะ
เหรอ
เออปัจจุบันก็ยังไม่ชอบอยู่เหมือนเดิม
จะ <laughs> ไม่นี่ไงฟันฟันไอ้นี่ฟันผุ
เป็นเป็นรูเป็นรูผุผุผุ
เออฟันผุเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าถ้ากินขนมแล้วไม่แปรงฟันฟันก็จะผุฟันตุยฟันหักนี่ไง
ใช่ฟันจะผุเออ นี่อ๋อเออเก็บแพทเชื่อมโยงไปอีก
เออ
ใช่อ่ะแป๊บหนึ่งของพี่ช้ำถอดได้ละ
นี
เธอมันเป็นอีห่มีอันเดิมของพวกเราอ่ะอีหมีชมพูพี่อ่ะแป๊บนะ
แต่แค่เย็บตาคนละสีอุ๊ย
แค่เย็บตาคนละสีป่ะ
ไม่แต่ท้องก็เย็บนี่ไงเห็นไหม
ทองก็เย็บอีกแล้วหรอเออเนี่ยแล้วข้างบนนะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยถอดได้
นี่มันคือตุ๊กตานี้ปะตุ๊กตาขยะในปี PinoJelly ปะเนี่ย
ตุ๊กไม่รู้เซ มึงว่าปีโนกูอีกแล้วเหรอ
ก็มันเป็นตุ๊กตาขยะ
อ่ะ แล้วแล้วมันก็อันเนี้ยคือไอ้หูกระต่ายมันถอดได้ใช่ไหมแล้วก็มาสวม
เออ
สวมเปิ้งเดี๋ยวนะ ดึงมันก่อน
รู้ไหมว่าเนี้ยเป็นมีเขี้ยวด้วยนะเห็นยัง
หรอ
นี่ไง
เออเออเคี้ยวเขียวเขียว
นี่ไง เอ้ย
เฮ้ยถอดมาปุ๊บใส่โคตรยาก
ไม่น่าตอบเลย
ไม่น่าถอดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะวางไว้อย่างนั้นก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาใส่
อ่ะโอเคอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้ กระตุย แคนดี้กระตุยสภาพแบบยับเยินเอาจริงๆคือถ้าตัวเนี้ยไปห้อยอ่ะกูก็โอเคนะเพราะอะไรรู้ป่ะมึงมึงมันมันยับอยู่แล้วไง
สภาพแบบ มัน มันโทรมอยู่นะ
มันโซมอยู่แล้ว อ่ะมาต่อ
เออ เอาจริงๆนะ
อ่ะมา
เป็นสองเป็นสองตัวที่คุยกับพี่แชมป์ว่าไม่ชอบเลย
อ่ะถามว่าทำไมยกบล็อกรอบนี้
เพราะ
สารภาพเลย ไม่อยากได้เฮียสองตัวเนี้ยแหละ
แล้วดูดิถ้าสมมติไปสุ่มกันมาจริงๆอะ
ก็คือได้เลย
เนี่ยสองตัวเนี้ย
ได้เลยมัน feel กรีเกิน
แล้วคิดว่าเศร้าไหม แล้วคิดว่าเศร้าไหม
แล้วเมื่อกี้เราก็ไม่ได้เขย่าด้วยนะว่า
ฉันเขย่า
มันเป็นยังไงอันอาร์นี้ของพี่แน่นๆมาตัวต่อไป
ไหนดูดิ
แน่นๆป่ะ
เออแน่นๆอันนี้หลวมๆหน่อย
อันนี้แน่นๆไม่ก็ใช้คำว่าตัวอ่าตัวจุ้งตัวจุ้งตัวจุ้งของพวกเราออก ออกไปแล้วละกัน ทำไมมีเสียงอ่ะอ๋อ
อ๋อโซ เออ
แหมตกใจว่าเสียง secret
ตกใจ อ่ะเธอก่อนเลย ขอเปิดคนละทีเพราะว่าจะหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกสอง
หรอ ไหนมันเปิดอย่างนี้หรอที่เธอบอกเธอเปิดอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวของพี่แชมป์ก่อนนะ
เปิดเหมือนเปิดขนมอ่ะ
แต่เมื่อกี้พี่ฉีกไปแล้วไงอ่าได้ละได้ละได้ละ
เห็นนะ มัน feel มันดีกว่าเว้ย
อาจจะพร้อมกันหรือยังไง
เธอก่อน
อ่ามาหนึ่งสองสาม
สาม เย
เย้ตั้วเธอใช่ไหม
โอ้โห
เชียร์สวยว่ะ
สวยเห็นไหม สีดำ
เออ อ่ะเดี๋ยวนะ โหเท่ว่ะ
เท่มาก
ไอ้ห่ารอบนี้แม่งเท่เกินอ่ะชื่อ
เขาแดคูล่าเลย
หลอดเหมียว
อ๋อหลอดนี่
หลอดเหมียวนะครับ
น่าร
นี
ั
่
ก
ก็คือถามว่าทำไมเป็นหลอดเหมียว
นี่ไง
เนี่ยเป็นท่านเคาแดคู
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเลื่อน
มันเบี้ยวใช่ไหม
เธอเลื่อนให้มันดีหน่อยก็ได้นะ
<laughs> ก็ก็กูก็ตามซองมาเลยไง
อุ้ยมีเลือดด้วยนะ
เออตามซองมันเลยไง
โอ้ ยแมวดำ
นี
แมวด่ำ
นี่
หลอดเหนียว
เนี่ย หลอดเหมียว แห่เหมียว หลอดเหมียวเลย ก็คือท่านหลอดน้องเหมียว
แล้ว candy ตรงไหนอะ
ก็อ้าวก็เป็น Vampire Candy Shop ไงแวมไพร์เขาเรียกเป็นหลอด
อ๋อแวมคนขายเหรอ อ๋อ
แวมไพร์เขาเรียกเป็นหลอดเว้ยท่านหลอดท่านเคาท์อะไรอย่างงี้เออทำไมไม่เขาเหมียวอะทำไมใช้ท่านหลอดงง เออโอ้ยเท่อะ
ท้องขาวด้วยนะ
เออไม่แล้วพอมันเป็นสีดำปุ๊บแม่งเท่เลย
เออ
แล้วแล้วไอ้ตรงเนี้ยผ้าข้างหลังมันไม่ใช่สีแดงนะมันเป็นสีแบบ
ชมพู
ชมพูเข้มๆไปในทางแดงอะเออแม่งเจ๋งดีว่ะ
เออ
โอ
มีเลือด้บนหัวด้วยนะ
ไม่ก็นี่หัวแตก
เห็นยัง เออมา
หรือว่าโดนไม่โดนงับหัวมาวะโดนงับหู
โดน
อ้าวพี่หนึ่งมาดึงมา
โอ้ย
พี่หนึ่งจัดมาค่ะ
ไม่ดูดิ แต่มันเหมือนแกะขนมจริงๆนะ
อืม
อ่ะ หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม เย้โอ้ตัวนี้สวย
ทำโอ้ได้ตัวเธอหมดเลยอู้มีปีกด้วย
ตัวนี้สวย
เชีย
ตัวนี้สวยมาก เห็นยัง
เออ no sweet no life อ่ะการ์ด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 ขอการ์ดหน่อย
อะไรอ่ะไม่หวานไม่มีชีวิต ก็คือทุกคนรณรงค์ให้ทุกคนแดกหวานนั่นเอง
อ่ะ ข้างหลังนะเขียนเลย no sweet no life เพราะอะไรคะเพราะชีวิตขาดหวานไม่ได
มา หวานไม่ได้้ โอเค พรุ่งนี้
สโลแกนอะไร
โนทีเลยเอา
สโลแกนอะไรรู้เปล่าเพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้อะ
อะไรแล้วอ่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหมเป็นขนมเป็นขนมนี่ยุคแปดยุคแปดศูนย์นี้ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์นี้ต้องได้แล้วนะ
เออ
อ่ะอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
โอ้ยอู้ตัวนี้สวยเนาะ
Baby Vampire ก็คือ เป็นลูกหลาน
ใช
ท่าน่ เขาแวมไพร์ลูกหลานแวมไพร์
ใช่นี่ไงมีปีกแล้วนะเห็นป่ะน่ะ
เออ
เห็นปีกคุณทูเธอดูปีก
เนี่ย นี่ปีกมันสะท้อนแสงเป็น glitter ด้วยนะมึง
เธอมัน มันคือปีกแบบ เย็บแบบผ้าดีเลยอ่ะ
เนี่ย เออนี่ No sweet no life เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
ขาดหวานไม่ได โอเคทุกคนพรุ่งนี้ชานมไข่มุก
อ่ะสรุปสโลแกนอะไรสโลแกนอะไรรู้ยัง
อะไร Rolling Pop เหรอ
ผิดปาร์ตี้ค่ะเพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้เอ
อ๋อเหรอ โอ้ยสวย
อโหเท่โคตร
สองตัวเป็นสองตัวที่สวยมากเลยนะ
เอ อ
เนี่ยคิดดูถ้าไม่ยกบล็อกมาเศร้าเลยนะ
สุดสุด เจ้าจริงก็คือต้องจุ่มสี่จุ่มนะ
เอาออกมาเลย
อ่ะสองอันสุดท้ายแล้วรอบนี้ครบแน่นอนอ่ะมา
<laughs> เติม secret มาเลยได้ปะ อยากเห็น secret ในมือเธอบ้าง
เออเอาจริงๆค่ายนี้ก็ค่ายนี้ไม่เคยลองเลยนะว่าได้ secret เป็นไง
FindingUnicorn
FindingUnicorn ไม่เคยได้เลย
เราไม่เคยได้เลย อีบ๊อบก็ไม่เคย
ไม่แต่เอาตรงๆป่ะคือ FindingUnicorn จะบอกว่าไม่เคยได้เลยมึงเปิดของเขากี่อัน
ก็เปิดอยู
เปิดหรอ่ จำไม่ได้ว่าเคยเปิดนะ FindingUnicorn อ่ะ
อีบ๊อบเราไม่เปิดเหรอ
เออ Bob เราเปิดไปประมาณสักสองจุ่มมั้งแต่ก็จำไม่ได้ว่าอัดคลิปหรือเปล่าด้วย
อ๋ออุ้ยตัวนี้ใหญ่นะ
เออ
เธอได้เขย่าไหมเนี่ย
ก็เขย่าก็แน่นๆแน่นๆไม่เป็นไรก็อยากฉี่อย่างเงี้ยอ่ะมา
แน่นไหม เธอฉีกผิดอีกแล้ว ขอสองตัวสุดท้าย
นี่ตัวพี่ช้างมาแล้
สีดำอีกแล้วเหรอ
วเทมีน้ำตาด้วยเมื้อง
อุ ย ตัวสีดำอีกแล้วมันคือสีกลมเว้ย
สีกลมสีกลมนี่ไงบอกแล้วที่ชอบตัวนี้เพราะเป็น่สีกลม
อู้เท อู้ขน
Love Shock
อู
กะลี
้
Love Shock กะลี
สวย
เท่ว่ะแม่งโคตรเท่เลยข้างหน้าเป็นหัวกะโหลกอ่ะเออเนี่ย
เนาะ อุ้ย
Love Shock
เอาตรงๆนะ
เนี่ย
ไอแบบเนี้ยไม่ต้องทำมานะ
Love Shock นะจ๊ะ
ทำแบบนี้อ่ะ
จึงทำอย่างนี้ทั้งคอลเลย
ทั้งบล็อก รับรอง
อ่ะเอาจริงๆคือเหตุผลที่ยกบล็อกอีกอันหนึ่งอะนะเพราะเสือกมีอีตัวนี้แหละเอาจริงๆคือไม่ค่อยอยากได้ตัวนี้เออแป๊บหนึ่งนะยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะจ๊ะอ่า
กลัวว่าไปสุ่มนะ กลัวแล้วไปสุ่มได้
Love Shock นะของพี่แชมป์ก็เป็นแบบคล้ายๆเป็นหมีใส่หน้ากากกะโหลกแล้วก็หัวใจแตกสลายแบบ
อ๋อ
Love Shock shock love เกินแล้วก็ข้างหลังเป็นกระดูกนี่ประมาณนี้สีกรมอ่ะพี่หนึ่งกล่องสุดท้ายเลยนะครับสู้สู้ซาซาปาทังก้าปาทังอ่ะพี่แชมป์เอาแท่นวางให้เลยเพราะมันวางได้
อีตัวสุดท้ายเหรอ เธอมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เฮียไหม
เธอไม่คิดว่าว่าคาดหวังว่าจะเป็น secret บ้างเหรอ
อ่าอ่าอ่าถ้า secret ก็เดี๋ยวกูเปิด Shinwoo ยกบ็อกเลยอะ Shinwoo ที่เป็น figure ด้วยอะมาจัดมาถ้าได้ secret อะเอาเร็วโชว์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 อย่าลีลา
อ่ะ
ห้ามบีบห้ามจับจะฉีกยังไงก็เอาสักทางอ่ะมา มึงทำอะไรอ่ะ ฮึบ
<laughs> เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรจับปุ๊บอะรู้มันเป็นถุงไงเออ
secret มันเป็นถุงไง เอ อ
นั่นแหละอามา
อุ้ยแต่เอาเอาดี
เฮ้ยอันนี้ข้างหลังเจ๋งว่ะมันเป็นทอฟฟี่นะอันเนี้ย
เอาเอาเอา
เอามันเป็นทอฟฟี่นะเอาการ์ดการ์ดการ์ด
เอาเสือกดีเฉย
เออ อ่านี่ข้างหลังเขียนว่า bitter sweet ก็คือว่าอะไรนะเป็นแบบ
สีม่วงด้วยเธอ
หวานอมขมกลืน
ใช่เหรอชื่อมัน
ครับไม่ bit bitter แปลว่าขมไง sweet แปลว่าหวานไง
หวานหวานขมขม
หวานหวานขมขมก็ตามชีวิตนั่นแหละเอออ่าชื่อว่า
ก็ต้องมีหวานบ้างขมบ้าง
bitter sweet
เอ้ยไม่เห็นข้างหลังไง่ตอนที่เป็น
นี
present น่ะ
ใช่ไม่เห็นอันนี้อันเอาตรงๆนะอันนี้โลโก้จุปจุบ
เออ
อันนี้โลโก้จุปจุบเลย นี่ก็จะเป็นแบบน้องทอฟฟี่เป็น candy ทอฟฟี่แบบว่าเนี่ยคือถ้าดึงข้างๆมันก็จะคลายห่อกระดาษออกนึกออกไหม
น้องแคนดี้ เนี่ย ไหนเดี๋ยวดิ
เออ
ไอ้ยำยำอ๋อมันเป็นในนี้เว้ย
ขนแม่งสะใจอยู่นะ
มันเป็นแบบ ทำเป็น candy จริงๆอ่ะ
เออใช่ไงเป็นเป็นแบบเนี่ยจุกเนี่ยจุกจุกเห็นปะเนี่ย
จุก เออมันเป็นมัน
มันเป็นแบบมันเอาไว้ดึงอ่ะไว้ดึงปุ๊บ
ไม่แล้วทำจุกเป็นเป็นเหมือนเหมือนจุกจุกจุกกันจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
นั่นน่ะอูจักรจี้ดีชอบ ว้าวเออคราวนี้ดีนะคือเท่หลายตัวเลยเอาจริงๆคืออันตัวนี้ไม่ผิดหวัง
น่ารักนะ เออทีแรกนี่นี่ความรู้สึกว่าผิดหวังกับตอนนี้
อ่ะตอนตอนแรกพี่แชมป์อ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบสองตัวนี้แต่พอแกะปุ๊บเออเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ก็ ก็ดีอยู่
ไม่มันเหมือนก้อนนี้อะไรก็ไม่รู้
มัน
เข้าใจไหม
ไม่หรือเวลาห้อยไหมแป๊บนึง
มันเออมันหนักเกินอะมันดูหนักอะ
เวลาห้อยจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าตัวตัวมันไม่อยู่ตรงกลางนะมันเอียง
ตัวมัน
เนี่ย
อืม
น้องฟันค่ะ อ่ะ เอามารวมกองตุ๊กตาสำเพ็ง
มันไม่สำเพ็งจ้าอันเนี้ย
สำรวจเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ตัวนี้ตัวนี้ เอ๊ะยังไงวะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
อุ้ยเท่ากับเธอเปิดได้แต่หมีเลยนะ
เออฉันเปิดหมีรวม
แล้วดูกูดิ
ของมึงอะแหล่งตัวรวมเกลือ
<laughs>
อ่ามามาชิดกันมาชิดกัน
เอ
อ่านี่อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
้ ย
อ่า Shinwoo แคนอะไรนะ Vampire Candy Shop
Candy Shop ใช่
หกตัวปกติ
ปกติ
ไม่มี secret อีกแล้ว
อื้อหือ
เออ
เอาจริงๆในกลุ่มยังไม่เห็นเลยเนาะหน้าตาเป็นยังไง
ใช่นั่นดิคือมันมีขามันมีจริงๆไหมอะ
มันมีจริงๆไหมอ่ะ
มันอัตราส่วนมันออกไหมมัน
นี่ไงหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
ไอ้เจ้านี้ หนึ่งต่อเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เอ้ยหนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็นิดเดียวเองเท่าไหร่อ่ะ อ่าถ้าหกใช่ไหมสิบสอง หก สิบสองสิบสอง
เจ็ดสิบสองหนึ่ง
หก เจ็ดสิบสอง ก็หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง
หนึ่งต่อเจ็ดสอง
ก็ แต่จริงๆในหนึ่งบล็อกมันต้องมีไงเข้าใจเปล่านี่ถึงยกบล็อกไงเออ
ใช่ไหม เนี่ย
เลย
เอาอันนี้ไป
เอานะเอานะเอานะแหม เต็มไปหมดอ่ะ พี่หนึ่งชอบตัวไหนมากที่สุดครับ ตัดสินใจยากเลย
ตรงต ตัดสินใจยาก
อ่ะ
อ่ะแต่ว่าฉันตัดสินใจได้ไวเลย
ฮึบ
โอเค
โอเคเลิศอ่ะ
เลิศ
เนี่ยสองตัวนี้
คือมัน ถามว่ามันชอบมันก็ชอบไอ้ตัวนี้ก็ชอบมันมันเท่
อืม ไม่แต่จริงๆเธอที่เธออยากได้เธออยากได้สองตัวนี้
ใช่
น้องดำ แน่
คือแต่อันเนี้ยชอบตรงไหนมีปีกชอบปีกมาก
ชอบปีกเนาะปีกคือปีกอะเอาจริงๆถ้าไม่แกะไม่เห็นนะว่าปีกมันเป็นแบบ
เป็นแบบ
glitter แบบ glitter แบบวาวๆอย่างนี้นะ
มันคือมันคืออีนาง zimomo สีขาวไง
เออใช่แต่อันนี้สีน้ำเงินเออ
เออ
texture เดียวกันส่วนพี่แชมป์อันนี้ชอบตั้งแต่เห็นรักแรกพบ
แล้วเป็นกระดูก
เป็นกระดูกอยู่ข้างหลังด้วยนี่
เดี๋ยวดิ อย่างเท่เลยอ่ะเนาะ
แต่ขนมันนิ่มดีเนาะคือทุกตัวเลยอะแบบ
แล้วเราจะกล้าแขวนไหมอ่ะอ๋อก็แขวนก็ช่ำอยู่นะ
โอ้โหก็แขวนกันฉ่ำเลยค่ะชินจงชินจังที่เปิดอาทิตย์ที่แล้วก็แขวนฉันแขวนแล้วนะ
เอ้ย แต่ว่ายังไม่ห้อยไปไหนแต่ว่าอี
เออ
Shinwoo จำได้ไหม Shinwoo คอสองฉันอะ
ก็ห้อย
โอ้โหห้อยจนดำ
เออเบอร์เกอร์กูห้อยจนมันแบบ คือเต็มกระเป๋าแล้วว่า
ตอนแรกไม่คิดเออแต่พอพอมามันสวยเกินแล้วกูเริ่มแบบกูกล้าห้อยไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอก็ไปกอง
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
เออ
ห้อยเปลี่ยนเอา
ก็เดี๋ยวดูดูว่า
เอ้ยแนะนำแนะนำ
แล้ว แล้วพวงกุญแจเอาจริงๆนี่คือเราเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็หกอันแล้วนะ แล้วแล้วแบบเบี้ยใบลายทางตอนนี้คือเต็มห้องอีพีหนึ่งไปแล้วอะ
ไม่แท่นวางน้องอะตอนเนี้ย
สุดๆแล้วก็
ขี่คอกันอย่างเงี้ย
ของเธอของเธอแท่นวางน้องใช่ไหมของพี่รู้ไหมพี่ซื้ออะไรมาเพิ่ม
อะไร
พี่ซื้อตะขอมาเกี่ยวแล้วกูเอาไอ้พวกเฮียเนี่ยมาห้อยเหมือนตุ๊กตาสำเพ็งที่ห้องนอนพี่อะ คือเยอะมาก
อันเนี้ยเป็นคนที่ไม่ชอบแบบอย่างนั้นไงมันมันรู้สึกแบบ
คือ ทำไมทำร้ายน้องอ๋อ
มันไม่สะอาดอะไม่คือชอบแบบให้มันอยู่กองจุดเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือนี่นี่หาวิธีเก็บอยู่นะว่า
แต่เก็บตุ๊กตาพวกนี้ไง
เก็บไอ้ตุ๊กตาพวกนี้ยังไงเพราะว่าคือเวลาอย่างอย่าง
ยังไง
Shinwoo อ่ะชอบเก็บอย่างนี้จริงๆคือคือชอบห้อยชอบไม่ชอบที่มันเป็นขนขนไม่
ห้อยให้มันห้อย เออ
ไม่ชอบที่เป็น figure อ่ะเคยเคยแกะอันนึงแล้วตรงๆพี่แชมป์มาแยกไม่ออกว่าอันเนี้ยจากซีรีส์ไหนคืองง
ไม่ชอบ คอไหน ใช่เพราะมันเหมือนกันหมด
คือ แม่งเหมือนกันหมดจริงๆ
ใช่
แล้วแป๊บนึง
แต่ถ้าเป็นตุ๊กตาเราแยกออกเว้ย
ไม่เพราะมันมีแค่หกไง
เออว่ะ
มันน้อยไงเออ
เออเออเออ
อ่ะงั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ไม่ชอบตัวไหน หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม <laughs> เออ
คือ
มันเป็นหมีก็จริง
ตอนแรกเฉยๆแต่แบบ
เห็นไหมจะเชื่อฉันหรือยังว่ามัน
มัน มันหน้ามันหน้ามันไม่ผ่านอะแต่ว่าคือดันชอบดันโอเคกับตัวนี้มากกว่าตัวนี้หน่อยนึง
ต่อให้มันถอดเสื้อ แต่ไม่ผิดหวังกับขนเลยฉันพูดเลยว่าทุกตัว
โอ้ขนดีขนดีเอาตรงนะแม่งเหมือนเขาไปฆ่าแมวมา
คือ
<laughs>
เหมือนไปฆ่าแมวมาแบบ
เออคือคือหรือไปโกนแบบไปเอามาจากแบบที่เขาที่เขาฝึกตัดขนสัตว์อะ
มาทำตุ๊กตา เออ
แบบ นุ่มนุ่ม
ไม่เพราะ เธอเคยจับขนอีบี้ใช่ไหมเนี่ย
เคย
เนี่ยขนอีบี้เลย
โอ้อันนี้เอ้ยแป๊บนึงนะขนเอาเอาง่ายๆอันนี้นะกับอันเนี้ยไม่เหมือนกันนะ
ใช่อันนี้ขนนิ่มแบบ
โอ้ยเธอฉันเก็บอันนี้ได้ไหมแม่งนึกถึงอีบี้เลย
ขนแบบ
แม่งขนแบบขนแมวอ่ะ
ขนแมวอ่ะเออ
เออ
ดูดิ
นั่นแหละอ่ะสรุปทำไมรู้ไหมพี่เห็นในกลุ่มอ่ะเขามาเขามารับซื้อกันอยู่นะจ๊ะไอ้ที่เราสองคนด่าตัวเกลือตัวเกลือเนี่ย
จริงเหรอ
ในกลุ่มอ่ะอะแล้วรู้ไหมในกลุ่มหาตัวไหนสองตัวนี้จ้าอีหมีไม่มีใครหาเลยเขาหาสองตัวนี้เออ
<laughs> จริงเหรอ อะไรฟะ
บอกแล้วมึงอย่านะไอ้ชอบเขาชอบเรามันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
เอ
เอ
อ
อ
อ่ะ
เอาแบบนึงมีน้ำตาด้วย
มีน้ำตาด้วยนะ
โอเคอ่ะงั้นก็ประมาณนี้นะครับหกตัวปกติกับ
โอเค
Vampire Candy Shop Shinwoo จาก FindingUnicorn
เออ
อ่ะโอเคงั้นก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการเปิด บล็อกนี้และในวันพรุ่งนี้
บอก ในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปมันมันเยอะมันเยอะสัปดาห์นี้
เออ เราบอกเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวคอยบอกไม่เดี๋ยวเขาก็เห็นในคลิปเองโอเคสำหรับวันนี้
อ๋อเหรอ <laughs> สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ